ครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับทีมงาน TaxGis Coach บรรยายโดยอาจารย์วีระพงศ์นะครับ วันนี้จะมานำเสนอสิ่งดีๆนะครับ ให้กับผู้จัดทำแผนที่ภาษีทุกท่านนะครับ ที่มีปัญหานะครับในการโอนข้อมูลนะครับ ตอนนี้ก็คือจะทำข้อมูลโดยใช้บน LTAX ออนไลน์นะครับ ทีนี้อาจจะมีการโอนข้อมูลไปแล้วไม่ครบถ้วนนะครับ ทางทีมงานได้เพิ่มเทคนิคขึ้นมาก็คือการโอนข้อมูลแผนที่ภาษีนะครับ จากโปรแกรม LTAX สามพัน เวอร์ชันสี่ นะให้แบบอัตโนมัติ มาดูวิธีการกันนะครับ อันนี้จะเปิดเป็นโปรแกรมเสริมเนาะ อ่าขั้นแรกก็คือผมจะยกตัวอย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะส่งรายชื่อออกมา โดยโปรแกรมเสริมก่อน ซึ่งโปรแกรมปกติเรา LTAX สามพัน เนี่ย เราจะส่งออกมาแล้วอาจจะไม่ไม่สะดวกนะครับ ทีนี้ผมก็ทำเป็นเครื่องมือออกมาอย่างนี้นะครับ เช็คออกมาอย่างนี้ อาจจะเป็นลำดับที่นะเป็นชื่อสกุลอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทั้งหมดกี่รายก็ตามนะ ทั้งหมดเลยนะครับ เสร็จแล้วเรานำตัวนั้นนะ มาวางที่ Excel ตามนี้นะครับมา Excel ตามนี้นะ อันนี้คือเพื่อความรวดเร็วผมเลยยกตัวอย่างมา สิบ เคสนะ สิบ กรณี ซึ่งจะมีตัวที่รายที่มีรายการอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีใหม่นะครับ แล้วเรามาดูกันว่าจะทำงานยังไงนะครับ โปรแกรม Robot นะครับ ก็จะนำข้อมูลจาก Excel โดยใช้ตามรายชื่อนะครับ แล้วกดค้นหา อันนี้มีแล้วนะครับ ระบบก็จะเด้งขึ้นมาแจ้งว่ามีรายชื่ออยู่แล้ว โอเคผ่านไป ค้นต่อไปครับ ค้นรายต่อไปไม่ใช่ว่าเวลาทำเนี่ยจะเพิ่มไปอย่างเดียว เราจะเพิ่มเฉพาะรายที่ยังไม่มี อันนี้ยังไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีก็ไปเพิ่มนะครับ ไปเพิ่มรายการนะเหมือนคนเราก็ไม่ได้ทำรวดเร็วเกินไป เดี๋ยวทำให้เซิร์ฟเวอร์มีปัญหานะครับ มันจะทำให้ทำงานช้า เราก็คีย์เหมือนคนธรรมดานี่แหละ แต่ว่าให้ใช้คอมพิวเตอร์ช่วยในการกรอกข้อมูล ฉะนั้นเราจะมีเท่าไหร่ก็ได้นะมาดูนะครับ บันทึกข้อมูลเสร็จแล้วก็กดบันทึก เสร็จแล้วก็กดใหม่ นำรายต่อไปมานะครับนำรายต่อไปมา มาค้น มาดูกันว่าสิบรายเนี้ยนะสิบรายเนี้ยจะใช้เวลาเท่าไหร่ ท่านก็ไปเปรียบเทียบบัญญัติไตรยางเอาเลยนะครับว่าของเรามีอยู่ สี่พัน คนจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับมาดูผลลัพธ์กันก่อนนะก็คืออันนี้อาจออกมาช้าหน่อยเพราะว่าผมต้องทำให้มันได้จริงก่อนนะครับ ถึงจะกล้านำเสนอเนาะอ่านะครับ ผมว่ามีประโยชน์ โอเค ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ เช็คไปเรื่อยๆ ถ้ามีลายใหม่แล้วก็จะเป็นการเพิ่มเติมเข้าไป ไม่ใช่ว่า เอะอะเพิ่มอย่างเดียว ไม่งั้นข้อมูลก็ซ้ำ นะครับ ผมเห็นหลายๆที่เขากำลังทำกันอยู่ ก็ทุกคนก็กำลังแข่งกันอยู่นะครับ ผมก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะ ทีนี้ประชาสัมพันธ์เลย ทำยังไงถ้าอยากได้แบบนี้ก็คือมาอบรม มาเข้าฝึกอบรม ผมจะดำเนินการให้ก็คือนำข้อมูลที่มีเวอร์ชัน LTAX สี่ นะครับ เวอร์ชันสี่ นะมีข้อมูลครบถ้วนก็จะ นำข้อมูล ลงให้ อัตโนมัติเลยนะครับ แต่ก็ใช้เวลาในการทำหน่อยเนาะอ่าแล้วก็ถ้าเป็น หน่วยงานซึ่งไม่เคยมาอบรมเลยนะครับ ไม่เคยมาอบรมผมเลยนี่ก็ขอขออนุญาตให้เข้าฝึกอบรมสามท่านขึ้นไปแต่แต่ดำเนินการให้ แต่สำหรับใครที่เคยอบรมมาแล้วนะครับ มากี่ท่านก็ตามก็จะดำเนินการให้เหมือนกัน อันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อความรวดเร็วผมก็เลยนำเสนอที่เป็นข้อมูลของบุคคล ธรรมดาก่อนนะครับ มีหลาย ๆ ที่ที่โอนข้อมูลไปแล้ว ข้อมูลไม่ครบถ้วนหรือมีปัญหาดังนั้นบางทีอาจจะต้องมีการลบทั้งหมดก่อน ลบทั้งหมดทิ้งแล้วก็อาจจะนำเข้าใหม่ นะครับ โดยใช้ข้อมูลที่มีจากโปรแกรม LTAX สามพัน เวอร์ชันสี่ ในอนาคต ก็อาจจะมีการนำข้อมูลคีย์ใน LTAX ออนไลน์แล้วดึงข้อมูลลงมามาเปรียบเทียบกับ LTAX เวอร์ชันสี่ อาจจะทำสองระบบควบคู่กันไป นะครับ หรือบางทีก็ บางท่านอาจจะใช้โปรแกรมของเอกชน รายอื่นนะครับ อยากจะทำแบบนี้ก็คือนำข้อมูลของเอกชนรายอื่นนะครับ แล้วก็มาเข้า LTAX ออนไลน์ก็ได้ จัดการได้หมดตอนนี้นะครับ ถ้าท่านอย่างที่ท่านเห็นอยู่นี้นะ โอเค ขั้นแรกก็ เดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ จะให้ดูว่ามีฝึกอบรมตรงไหนบ้างนะครับ กันนะ Excel ที่ได้นะครับ มีการเช็คแล้วว่ามีในระบบแล้วนะครับ แล้วก็เพิ่มใหม่ มีในระบบเพิ่มใหม่ เพิ่มใหม่ เพิ่มใหม่ นี่มีตรวจเช็ค แล้วก็เวลาที่ทำนะครับ สิบแปดนาฬิกา อันนี้ของจริงเลยนะครับ สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาที ถ้ามีการเพิ่มใหม่นะครับ ก็จะประมาณ ท่านจะเห็นว่าสิบลายเนี่ย จะใช้เวลาอยู่ประมาณ อันนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบสามนาที อันนี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบหกนาที ใช้เวลาสามนาทีต่อสิบลายนะครับ ที่ผสม ผสานนะ ฉะนั้นก็ สิบลาย เผื่อไว้เลย สิบลาย ห้านาที นะครับ สิบลายนี้เผื่อไว้ห้านาทีเลยนะครับ เราก็ให้โปรแกรมเขารันไปเรื่อย นะ เห็นไหมนะครับ อันนี้ทำได้จริง นะ ไม่ใช่ว่าอะไรอ่ะไม่อยากจะพูดถึงที่อื่นนะครับ ทีนี้เราจะทำยังไง อยากจะ ได้รับสิทธิพิเศษนี่ตัวนี้ก็คือข้อมูลตัวนี้นะครับ อ่านี้ก็คือเมื่อกี้เพื่อความรวดเร็วผมก็เลย อันนี้คือมีทั้งหมด ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า รายก็ก็ไปใส่ใน Excel แล้วให้โปรแกรมรันหรือนะครับ เราอาจจะทำอย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้ทำงานหนักเกินไปเราก็อาจจะแยกเป็นหมู่นะครับ อันนี้หมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งหนึ่งร้อยสี่สิบสามรายหมู่สอง ก็ทำทีละหมู่ได้ ครับทำทีละหมู่อ่ะโอเคนะครับสมมติว่าผมจะทำอ่าหมู่ที่สองเนี่ยสี่สิบรายนะครับผมจะทำ Excel ยังไงมาดูเนาะ อ่านี่ก็ Copy แล้วไปวางครับโอเค อยากได้พี่สิทธิพิเศษอย่างนี้ยังไง เว็บอาจารย์วิพงศ์ ดอท คอม เปิดอบรมรุ่นใหม่แล้วจำนวนสี่รุ่นรุ่นนี้จะเน้นที่ LTAX ออนไลน์ นะครับปรับมาตราสิบก็จะทำเข้าออนไลน์ นะครับสำรวจภาคสนามอะไรก็จะออนไลน์หมดและก็มีการเตรียมข้อมูลอยู่ใน LTAX เวอร์ชันสี่ก่อนนะครับเพื่อเป็นการทำสองระบบควบคู่กันไปนะครับ ลงทะเบียนเบื้องต้นตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะครับ หน่วยงานไหนที่ไม่เคยเข้าอบรมขออย่างน้อยสามคนขึ้นไปเดี๋ยวจะจัดการให้ดีกว่าท่านไปเสียเวลาในการทำเองหรือจ้างเขาทำ นะครับ แล้วเจอกันวันอบรมสวัสดีครับ